บอกได้คำเดียวว่าฉันต้องการเป็นอมตะวันนี้แวะมาทำเมโสหน้าใสที่ BIY CLINIC ที่ห้างเซ็นทรัลอ่อนนุชชั้น สาม ครับ มีห้องบริการจำนวนมากไม่ต้องนั่งรอนาน วันนี้เราจะสตาร์ทอายุไว้เท่านี้ เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดก่อนเลยนะครับ และล้างเครื่องสำอางออกให้หมด พนักงานมือเบามาก เรียกได้ว่างานละเอียดเลยทีเดียว แค่ขั้นตอนในเรื่องของการทำความสะอาดก็รู้แล้วที่นี่เขาใส่ใจมากงานละเอียดมากทุกคน และตามต่อด้วยการฉีดเมโสหน้าใสให้ทั่วบริเวณใบหน้านะครับเป็นสูตรพิเศษของทางคลินิกทำแล้วเห็นผลทันทีบอกได้คำเดียวว่าไม่เจ็บเลย ผลลัพธ์ที่ได้คือตอนนี้อายุ สี่สิบสี่ ปี ขอกลับไปที่ ยี่สิบสอง มีใครมีปัญหาไหมงานดีมากทุกคนสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และนำมารับรักแร้ขาวใสฟรีทันที แวะกันมาเยอะๆนะที่ BIY CLINIC ครับฝากไว้ด้วยนะครับ หลังทำเสร็จงานก็เข้าไม่หยุดทั้งงานถ่ายแบบภาพนิ่งถ่ายโฆษณาถ่ายอินฟลูเอนเซอร์พิธีกรงานเข้าแบบปัวปะไม่หยุดเลยทีเดียวทำตัวไม่ถูกนี่เราจะต้องเป็นเซเลบเบอร์บนแล้วใช่ไหมแวะมาทำกันได้เลยนะ เพราะว่าที่นี่เขาทำแล้วเห็นผลจริง งานนี้ไม่ได้มูนะ แต่นี่มาแค่มาทำเมโสหน้าใสปังมากเวอร์